สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาตอบคำถามว่าไผเป็นผู้ฆ่าน้องชมพู่เนาะ เฮ้ย คนละเรื่องแหละ มื้อนี้สิมาตอบคำถาม Q&A เนาะที่ เอฟ ซี ได้ถามมาดนเลยนะ แต่ก็เฮ็ดตอนนั้น แต่ก็บ่ได้โพสต์นะ เพิ่นว่าย้ายเข้าใช้แมมแหละ พอดี ลงลบนะ เลย บ่ได้โพสต์นะ มื้อนี้แหละมาเฮ็ดต่ออีกเนาะ มาที่คำถามแรกเนาะ อ่า คำถามแต่ละคนถามมันก็มีหลายเนาะ แต่ว่าข้อยสิหาตัดตัดตัดออกสิหาเอาบางคำถามมาตอบนะ ถ้าตอบหมดมันสิยาวนะ มาคำถามแรกเลยเนาะ เป็นหยังอ้ายคืออยากเฮ็ด YouTube อันนี้ก็ เป็น ความมักฮักนะ เป็นความมักฮักผู้หนึ่ง ข้อยก็มักฮักด้านการถ่ายคลิปหรือว่าเฮ็ดหนังสั้น อยากเป็นโปรดักชัน ก็แม่นะอยากเป็นยูทูบเบอร์ เพราะอยู่แถว บ้านกกแดงดอนกองดอนกระผุงนี่บ่ค่อยมีไผที่เฮ็ดยูทูบเบอร์คือข้อยนะ มีแต่หมู่ข้อยแต่ก็ โดนๆเธอนะ เขาสิได้โพสต์ ข้อยก็มักฮักผู้หนึ่งแล้วก็มักการถ่ายวิวหรือว่าถ่ายคลิปหนังสั้นหยังข้อยก็มักฮักด้านนี้นะ ข้อยมักฮักแต่ยังน้อยนะ แต่ตอนยังน้อยบ่ฮู้ว่ามันสิสร้างรายได้ได้นะบ่ฮู้ว่าการเฮ็ด YouTube มันมีสิสิมีรายได้นะ แต่มาปีสองพันยี่สิบนี่ข้อยก็ได้ฮู้ว่าการเฮ็ด YouTube มันมีรายได้ ข้อยจึง ตั้งช่องขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดมันนะ แต่ก็ยังบ่ทันผ่านกฎ แต่ก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุด เท่าที่จะเฮ็ดได้นะ มาคำถามที่สองเนาะ ไผเป็นแรงบันดาลใจให้เฮ็ด YouTube อันนี้ก็บ่มีเนาะ เนื่องจากความมักฮัก แล้วก็ อยากเป็นยูทูบเบอร์ผู้หนึ่งนะ เพราะอยู่แถว บ้านกกแดงดอนกองดอนกระพุงเฮานี้บ่ค่อยมีไผนะที่เฮ็ด YouTube คือข้อยนะ ข้อยเป็นผู้หนึ่งแล้วก็หมู่ข้อยก็มีอยู่แต่ก็ อ่าโดนๆเทื่อนะเพื่อสิได้ถ่ายนะ คำถามที่สามเนาะ การเฮ็ด YouTube มีขั้นตอนใด การเฮ็ด YouTube ก็มีหลายขั้นตอนเนาะ นับตั้งแต่การ เปิดช่อง เปิดช่องแล้วแหละก็ยืนยันตัวตน ยืนยันตัวตน แล้วก็ถ่ายคลิปนะ ถ่ายคลิปลง แล้วก็การยืนยันตัวตนมันก็มีความสำคัญเนาะสิใส่ปกคลิปได้นะ เมื่อ เฮ็ดไปแล้วผู้ติดตาม ครบ หนึ่งพัน คน การรับชม สี่พัน ชั่วโมง การรับชมแบบสาธารณะนะ มันสิสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะ เปิดสร้างรายได้ได้ มันสิเก็บเลน เก็บเงินนะ ประมาณสิบเลน มันสิให้ส่งคำขอใบพินนะ และเราก็ ส่งคำขอใบพิน รออีกประมาณ สี่ห้าห้าสัปดาห์หรือว่าสี่ห้าอาทิตย์นะ มันสิส่งใบพินมาทางตู้ไปรษณีย์เนาะบ่อนที่พวกเรากรอกหั้นแหละ แต่ก็มันสิให้กรอกเลขบัญชีธนาคารถ้าเราเข้าไปอยู่หั้นและหลังจากนั้นพวกเราก็เฮ็ดคลิปลงไปเลย ก็สิมีการสิมีรายได้แต่ละเดือนนะ แต่ละเดือนพวกเราก็เฮ็ดคลิปลงก็สิมีเงินเข้ามาในบัญชีนะ ก็มีหลายขั้นตอนอยู่ ข้อที่สี่เนาะอยากได้ยอดวิวหลายต้องเฮ็ดแนวใดอันอยากได้ยอดวิวหลายนี่ก็ยากเติบเนาะหนึ่งเฮ็ดคลิปให้ดีเนาะตัดต่อให้คล้ายกับมืออาชีพนะถึงสิบ่มีความชำนาญปานใดก็ตัดต่อให้เนียนนะการถ่ายนี่ก็บ่ให้บ่ให้ตีงเกินไปนะสองเฮ็ดรูปปกให้ดีนะให้สมกับเนื้อหาหรือว่าเรื่องที่เราเฮ็ดหั้นแหละ บางคนก็เฮ็ดหลายอยู่เนาะข้อยก็เฮ็ดหลายเฮ็ดรูปปกดี แต่เนื้อหาบ่ดี อันนี้ก็เป็นปัญหาเนาะเพราะคนสิบ่ติดตามนะยอดวิวก็ได้หลายอยู่เนื่องจากการโอ้ อันนี้คักเนาะโพสต์เข้าไปเบิ่งก็จักอ้อก็ได้อยู่ยอดวิวแต่ชั่วโมงหนึ่งก็บ่ได้แต่ก็คนก็สิบ่ติดตามนะ ถ้าเรื่องบ่ดีนะถ้าเรื่องดีรูปปกดีการตัดต่อดี มันสิเพิ่มเพิ่มขึ้นนะยอดวิวแล้วก็ทางผู้ติดตามนะ มาคำถามที่ห้าเนาะเจ้าเคยท้อบ่การเฮ็ด YouTube อันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญเนาะการเฮ็ด YouTube แต่ละคนต้องมีท้อเนาะข้อยก็เป็นผู้หนึ่งนะที่ท้อในเรื่องการเฮ็ด YouTube หนึ่งบ่มีอุปกรณ์นะสองบ่มีทุน ทุนก็ซื้ออุปกรณ์นั่นแหละแล้วก็ถ้าอันนั้นก็สิหาจ้างคนนะถ้าแบบผู้ใดมีได้นะสิหาจ้างคนมาลิ้นบ่แต่ว่าข้อยนี่เอาความสมัครใจนะเพราะอยู่เขตบ้านนอกบ้านนาแต่ก็บ่ค่อยมีไผปานใดนะบ่ค่อยจะมีไผนะที่อยากมาลิ้นนำนะแต่ก็ท้อแต่ก็บ่มีเวลาเฮ็ดแด่นะเป็นเรื่องท้อนะแต่ก็มีความยุ่งยากหลายอย่างนะ มาคำถามที่หกเนาะเจ้ามีแรงบันดาลใจมาจากไสจึงแต่งเพลงคำด่าขึ้นมา อันนี้ก็มาจากประสบการณ์เนาะประสบการณ์ตัวจริงเลยแหละ ที่ไปเจอคนที่เขาเว้าเสียดสีเรานะนะ ไปเจอคนที่มักด่าคนก็เขามักเว้านะว่าเราบัดเรียนไปก็เรียนไปซื่อๆนะบ่ได้ไปต่อนะ เขาก็เว้าเสียดสีบ่ญ้อนว่าบ่มีเงินมีคำนั่นแหละ จึงบ่ได้ไปกะ แต่ข้อยผัดไปเรียนมห้าหามเจ็ดนะ แต่ก็จบซื่อๆนะบ่ได้ไปต่อมหาวิทยาลัยนะ เรื่องเขาสิด่าก็ข้อยก็บ่ได้แคร์นะบ่ได้สนอยู่แล้ว ตามมันนะเรื่องใดๆเขาก็มักแนวหน้าอยู่แล้วนะ แต่ก็ตามมันบ่ได้สน มาคำถามแบบฮาๆทั่วไปเนาะ เจ้าอาศัยอยู่ไสอายุจักปี นี่ก็หลายคนก็ยังบ่ฮู้เนาะตัวจริงข้อยนะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าข้อยอาศัยอยู่ไสอายุเท่าใดมื้อนี้สิมารายงานตัวเนาะ อ่าชื่อข้อยก็ชื่อตันเนาะ ตันบัตคมนะชื่อแท้ก็ถ้าไผอยากฮ้องชื่อลิ้นก็ชื่อตอกเนาะ อาศัยอยู่บ้านกกแดงเนาะ เมืองอาจสะพอดแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละ มาคำถามที่สองเนาะ เขาซื้อแมงงอดไปเฮ็ดหยัง อันนี้ก็เนาะช่วงวังใดนี่นะดังนะแมงงอดนี่ ดังเขตใดก็ดังนะ เขาก็ได้เอาผมมาแจกยายตามบ้านนะ แต่ข้อยก็เป็นผู้หนึ่งนะที่ได้ไปก้านแมงงอดนะก้านแมงงอดมาขายให้กับเจ้านะ แต่พอได้ยินหน่อยหนึ่งนะพอได้ยินข่าวแว่วๆหน่อยหนึ่งว่าทางเวททางจีนพู้นแหละสิมาซื้อแมงงอดก็เป็นราคาแพงได้แมงงอดนี่ อ่าขีดหนึ่งก็สห้าพันห้าสามสิบพันได้ช่วงวังใดนี่ได้มันเป็นราคาแมงงอดข้อยก็ได้เอาโคมกับเจ้าไปหาการนั่นแหละข้อยจึงบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนเติบ เนื่องจากไปการแมงงอดแมงงอดเป็นราคา ถ้าเป็นโลก็สิโลประมาณช่องแสนปลายห้าสามแสนนะ แต่ได้ยินเขาว่าสิเอาไปเฮ็ดยานะ ทางเวททางจีนผู้เขามีความพัฒนาด้านเทคโนโลยีนะ และเขาสิเอาไปเฮ็ดยา แต่ยาหยังข้อยก็บ่ฮู้เนาะ บางคนเขาก็เว้าว่ายาต้านโควิดนะ ยาต้านพยาธิโควิด แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันแม่นอีหลีหรือบ่นะข่าวลือข้อยก็บ่ได้ศึกษาด้านนี้นะเลยบ่ฮู้ มาคำถามที่สามเนาะ เป็นหยังสาวโสดหลายคือมักบ่าวทหาร อันนี้ก็เป็นบางบุคคลเนาะ แต่ว่าเขาว่าว่าโสดหลาย แต่ความเป็นส่วนตัวข้อยนะ ความคิดส่วนตัวข้อยว่า อ่า เขามักบ่าวทหารนี่ก็เนื่องมาจากการมีเกียรติศักดิ์ศรีบ่หรือว่าการมียศตำแหน่ง แต่ก็บ่คู่คนนะบางคนก็มักฮักกันแล้วก็เอานะ มันก็บ่เสมอไปเนาะ แต่ก็บ่ได้มักบ่าวทหารก็หลายอยู่ได้ เพราะบ่าวถ้ามักบ่าวทหารก็ถ้าเราบ่ได้เป็นทหารนำเดียวก็มันก็ยากได้หน่อยหนึ่งนะ เพราะทหารมันสิ เอาแต่สิไปนะ ถ้าเกิดมีเรื่องบ่ดีก็สิออกไปหาลาดตระเวนหยังหยังแค่นั้นแหละ แต่สิบ่ได้อยู่นำเดียวนะ แต่ก็เป็นบางบุคคลนะเนาะ แต่ก็บ่แม่นว่าน้อยอีหลีก็หลายอยู่ แต่ก็บ่เสมอไปนะ มาคำถามที่สี่เนาะโลกหนักจักกิโลเนาะ ที่ เอฟ ซี ได้ถามมานะ แต่อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะ อย่าเว้าว่ามันเป็นกิโลนะ เพราะมันก็โลกเนาะ ทุกคนก็จักเท่าไหร่ประเทศนะอาศัยอยู่มันก็หลายอยู่แล้ว โอ้ยบ่อย่าเว้านะเรื่องกิโลยังกระเทบบ่ได้นะเว้าเนี่ยนะและยังกระเทบในโลกบ่ได้นะ ความหนักนะ อ่ากะขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะ คอมเมนต์ด้านล่างว่าอยากให้เฮ็ดคลิปหยังและเมื่อใดมีเวลาและค่อยสิพยายามเอามาเฮ็ดเนาะ อ่ะขอขอบใจ